สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรแยกหน่อย งวดวันที่18เดือน10ปี67นะครับผม เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ไม่มานะครับผมนะ เมื่อวานนี้หลุดเนาะ เมื่อวานนี้เข้าแต่พิเศษนะให้8กับ7ออกมา87นะ ให้8กับ7ออกมา87ก็ไม่อยากนับเลย มาหน่อยเดียวไม่อยากนับเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ครับผมมาเริ่มกันใหม่ ฮานอยเฉพาะกิจนี่ก็ไม่มาเลยเนาะ หลุดหลายวันเลย วันนี้ครับผมวันนี้ให้8นะ8กับ7เฉพาะกิจ8กับ7นะครับก็จะมี8 3 8 1 8 2 7 3 7 1 7 2ตัวกันนะครับผม8 4 7 4 8 5ครับผม8 0ก็ฟัน8นะครับผม ฟัน8นะครับก็จะมี8 3 8 1 8 2 8 3 8 1 8 2แล้วก็7 3 7 3นะครับผม สำหรับนอยแรกนอยเฉพาะกิจนะครับ จบไปแล้ว ต่อไปมาดูเป็นฮานอยมาดูฮานอยพิเศษนะครับผม พิเศษวันนี้เด่น5นะ5กับ6 5กับ6นะครับ ก็จะมี50 ก็มี50 59 51 6นะครับ60 69 61ตัวกันนะครับผม53 63 58 64ฟัน5นะครับผม ฟัน5นะครับมี5 5 50 59 51 60นะครับผม50 59 51แล้วก็60ก็ขอให้มีขอให้มาครับผมสำหรับพิเศษ ต่อไปมาดูฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้เด่น5นะครับผม5กับ7นะ5กับ7นะครับมี51 59ครับผม51 59 53 71 79 73ตัวกันนะครับมี54 74 58 70 58 70คงไม่มาตัวเดิมนะ50นะ ผมไม่ค่อยได้จับหน้าเลขตัวเดิมกับเลขเบิ้ล ถ้าออกแปลกๆออกอะไรแบบนี้ผมก็ไม่เข้านะ อย่าว่าออกแปลกๆเลยออกปกติก็ยังไม่ค่อยจะเข้า ฟัน5นะครับผมก็จะมี51 59 53 51 59 53 71ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับปกติ ต่อไปก็จะเป็น VIP นี่แหละ5กับ7 5กับ7 5กับ7นะครับ51 52 53 71 72 73กันไว้ด้วยเนาะก็จะมี54 74 58แล้วก็78ฟัน5นะครับผม <coughs> ฟัน5นะครับมี51 52 53แล้วก็7 7 7 3นะ51 52 53 73นะครับผม สำหรับสูตรแยกนอยครับผมฮานอยสูตรแยกนอยจบไปแล้ว ต่อไปมาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข วันนี้มีเลข5เลข7แล้วก็เลข0 0เนาะ3ฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะ570ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ